เอาเลยครับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมผมต้นเทอร์เบอร์นะครับ
ปกติดิเหี้ยกูกูได้ยินมึงแล้วกูก็เหนื่อยว่ะ
เออ โอเคครับผมวันนี้อยู่ใน Discord ของ Tama World นะครับผมใครที่ยังไม่เข้าก็สามารถเข้าที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมเลื่อนมาเห็นอันนึงตอนผมเข้าดิสมานะครับแล้วจะคุยกับเพื่อนนะครับผมว่าภารกิจ สี่จุดหก นะครับผมก็คือทำการไลฟ์เล่นเกมให้เพื่อนดูไปเวลา สิบห้า นาทีแล้วรับรางวัลในเกมไปเลยนะครับอ่าผมก็จะยอมรับภารกิจตรงนี้นะครับอ่ะลองดูนะครับ I am a human yeah for sure นะครับผมและนี่นะครับอ่า stream เป็นเวลา สิบห้า นาทีนะครับผมมันจะขึ้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะแชร์จอนะครับผมเป็นเกม GenshinImpact ของผมนะครับที่ผมโหลดไว้อ่านี่ ในนี้ก็จะมีตัวของอ่าเบลนะครับผมแชมป์ซองจินอูก็คือปอนะครับแล้วก็อีกอีกคนนึงใครวะ
ไม่รู้
เออ
ผมลอง
เอฟ ซี
บ่เชื่อสายตา
แมสซี่เหรอโอ้สวัสดีครับแมสซี่
ซี เอฟ ซี เอฟ ซี
อ๋อ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี เดี๋ยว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 จาก เอฟ ซี จะขึ้นกลายมาเป็นเพื่อนแล้วก็จะกลายเป็นนัก cast เกมใช่ไหมเอ้ยตามเดี๋ยวกูตามไปนะ โอเคครับเรามาเริ่มภารกิจกันเลยนะครับ
อะไรนะ มึงแสน sub เมื่อไหร่เดี๋ยวกูห้าแสน
เรา
sub ตามไปนะ
เอ้ยได้เลยเพื่อนเบล
ผมผมไม่ใช่ เอฟ ซี นะครับผมไม่ใช่ เอฟ ซี
อืม โอเคครับอันนี้ก็ผมก็ยังไม่ได้เคลียร์ quest อะไรวันไม่ได้อะไรนะครับก็คือมาเล่นในนี้ทีเดียวเลยนะครับจริงๆว่าจะ stream แต่ <laughs> ทำภารกิจนะครับดูว่ามันจะให้อะไรกู
เอาไปเลยน่องไก่อันหนึ่ง
อะไรนะ
โอ้ โหสวยจังเลยในน้
ทำจบรับไปเลยน่องไก่อันหนึ่ง
แม่ง โอเคอันนี้ก็ก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับผมลุยต่อเลย stream Genshin ให้เพื่อนดูเป็นเวลาสิบห้านาทีนะครับมันก็จะขึ้นเปอร์เซ็นต์มาตรงนี้มันโหลดนะครับ โอเคอันนี้ผมก็จะเล่น quest รายวันไปนะครับ
ล็อกห้องไว้ดีกว่า
เฮ้ยไม่ต้องหรอกหาดี <laughs> เผื่อได้เจอคิริโตะคุง
กูล็อกแล้ว
<laughs> เบลแล้วความฝันของเราล่ะคิริโตะคุงล่ะ
ำเออความหวังที่เราจะหาสักคนในดิสอ่ะอยู่ไหน
พอเถอะเรา เรา
เออ
แล้วอะ
มีไอพีก็พอแล้ว
ทีเจสอะเบลความฝันของพวกเราอะ
เรามีไอพีก็พอแล้ว
เนี่ย
มันจะฝันดี
เรื่องเล่าที่เรื่องเล่างานเกมแบบเบลไม่รู้นะครับผมว่ามันจำเป็นจะต้องให้เพื่อนมาดูจอด้วยไหมนะครับหรือเปิดไว้เฉยๆ
ไหม เนี่ยดู
ขอ
ดูแล้วนะให้ความร่วมมือ
ขอความกรุณาเพื่อนๆช่วยกดออกจากจอแป๊บนึงนะครับ โอเคเพื่อนออกมาแล้วใช่ไหมครับ
ออกมาแล้ว
อือฮึ
โอเคครับนี่นะครับก็น่าจะโหลดอยู่นะครับเดี๋ยวผมดูว่ามันขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไหมแป๊บนึงนะครับ น่าจะแค่แชร์จอเฉยๆก็ได้แล้วหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจอ่ะแชร์จอเฉยๆก็ได้ครับไม่จำเป็นจะต้องเล่นให้เพื่อนดูไม่จำเป็นต้องให้เพื่อนเข้ามาดูนะครับใครที่ว่า เอ่อเอาแอคสำรองตัวเองเข้ามาแล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ แล้วก็ให้ตัวเองดูตัวเองเล่นก็ได้นะครับผมว่านะผมว่านะ อ๋ออันนี้ผมจะสอน trick นิดนึงนะครับใครที่วิ่งอยู่อะไรใน world อะไรพวกนี้แล้วไม่มีตัววิ่งนะครับสามารถเราไปกินอาหารตรงนี้นะครับลดพลังกายนะครับ นี่มันก็จะทำให้เราใช้พลังกายน้อยลงนะครับ จะวิ่งจะอะไรก็เร็วขึ้นนะครับผม นี่ประมาณนี้
ฟันเหลืองมาเชียว
<laughs> อันนั้นโปรไฟล์ไหมครับ
อืมจริงครับ อืม
แต่เนื้อเรื่องคนอื่นขี้เกียจเก็บเหมือนเดิม
ครับ
เอาไม่ได้มีอะไร
มันก็ได้เพชร
รอ
วิตีทางโอ้ มอนเนโวระเบิดแล้วเนี่ย โอ้โห ถ้าเจ๊ขนาดนี้มอนเนโวระเบิดแล้วเนี่ย แต่ทำพ่อสวยครับแพ้พครับฟู โอเค
ที่แท้ท่านพ่อเอาโปเปเรโน่เนี่ย
บายบาย
เรียบร้อย
หยอดตั้มหยอด ได้เลยได้แล้ว
หยอดเลย
ไปตั้มยอ
หยอดเลยหยอดเลยได้แล้วได้แล้วจบแล้วจบแล้วทองเลยทองเลยฟิง
เห็นแล้วเห็นแล้ว นะมาแล้วมาแล้วไปไปตบตบ
อืมจบแล้วมึงอ่ะกูกดไปเท่าไหร่แล้ววะเป็นไอ้นี่ อ่ะสามสิบสามห้าสามห้าสามหกโล เก้าสิบหกแล้วนะครับเดี๋ยวมันไม่รู้ว่ามันจะยิงตรงเข้าของในกล่องเลยหรือว่ามันแบบ อะไรนะครับจออ่ะอันนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเรามาดูว่ามันจะได้อะไรนะครับมันขึ้นแล้วว่ารับรางวัลนะครับกว่า
อุ้ย
โอเคมันให้ยืนยันว่าเป็นมนุษย์อีกรอบนึงนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บอ่า
แล้วพี่ได้เป็นมนุษย์ไหม
มันก็จะแจกโค้ดมานะครับผม มันจะให้โมล่าสองหมื่นนะครับผมบัตรนะครับผมแล้วก็ไอ้นี่เดี๋ยวเราคัดลอกแล้วไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมที่เขาแจกมานะครับผมไม่รู้ว่ามันใช้โค้ดนี้เลยหรือว่ามันสุ่มโค้ดนะครับแต่อันเนี้ยมันจะได้อันนี้นานนะครับมันก็จะได้เอ้ยแชมป์
อาจจะสุ่มเลย เฮ้ยได้มาสามสิบเพชรได้สามสิบเพชร
ไม่ใช่เหรอ
ได้สามสิบเพชรครับน้องแชมป์
เย้
อ่าก็จะได้สามสิบเพชรนะครับ สองหมื่นโมราสามร้อย เอ้ยสามฮีโร่วิทนะครับผมแล้วก็ห้าคริสตัลนะครับผมแล้วก็สี่ตัวของเอ่ออะไรวะน้ำหอมนะครับก็ <laughs> ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการไลฟ์สิบห้านาทีให้เพื่อนดูแล้วก็ได้กิจกรรมใน Discord นะครับผมก็อย่าลืมเข้า Discord Tama World นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับบ๊ายบาย